แยกประโยค假如今天的午餐 จนกระทั่งถึง full stop แยกเป็นสองส่วน แยกเป็นส่วนสีชมพูสองส่วน 1 กับ 2 เสร็จแล้วนำเอาตัวคำตอบ answer choice 1 2 3 4 เอาแต่ละข้อเข้าไปใส่ตรงช่องว่าง แล้วเข้าไปเทียบในไวยากรณ์ของเราว่าในชีตของเราเนี่ยที่ไวยากรณ์ที่เขียนไว้เนี่ยมัน match ไหม แล้วก็แปลให้ Google Translate แปลออกมาด้วย
假如今天的午餐又是馒头 คอมมา我就不吃วงเล็บเปิดจุดจุดจุดวงเล็บปิด 饿着 full stop ตัวเลือกที่หนึ่ง唯有ตัวเลือกที่สอง唯有ตัวเลือกที่สาม只有ตัวเลือกที่สี่宁可เขาให้เราเลือกว่าเราจะเอาตัวเลือกที่ไหนไปใส่唯有สอง唯有เหมือนกันเสียงเหมือนกัน只有มีความหมายเหมือนกัน เท่ากับ only หรือเพียง ไม่ใช่คำตอบนะครับ ไม่ใช่คำตอบ 宁可 preferable ความหมายชอบมากกว่าเป็นคำตอบ ผมเนี่ย เอาตัวประโยคใหญ่ โดยใช้ left function แยกมันออกมาด้านซ้าย right function แยกมันออกมาด้านขวาเนี่ยแยกมันออกมา แล้วตรงกลางเนี่ยผมอะไรใส่ ผมเอาคำตอบ 宁可ใส่ พอไหวไหมครับ left function กับ right function ที่เคยทำน่าจะไม่น่าลืมมั้งเอามาแยกออกมา เสร็จแล้วเนี่ย ผมบอกว่าผมให้มันแปลออกมาเลย Google Translate จับรวมแล้วเนี่ยให้ Google Translate แปลออกมา มันก็แปลให้เราเป็นภาษาอังกฤษและภาษาไทย หากมื้อกลางวันของวันนี้เป็นซาลาเปาอีกแล้ว ฉันก็ขอไม่กินดีกว่า ก็คือหิว หิว我就不吃宁可饿着ก็คือไม่กินละขอที่จะ rather ก็คืออะไรอ่ะ หิว 饿着 If today's lunch is steamed buns again, comma I would rather not eat than go hungry ก็คือไม่กินละอย่า go hungry ยอมที่จะหิว โอเคไหมครับ ไม่น่ายากเกินไป หัวใจอยู่ที่ตรงการถอดตัวข้างหน้า